อ่ะอรุณสวัสดิ์ครับ ตอนนี้เวลา7 นาฬิกา 7 นาฬิกา 7:30เอาพี่เก๋สวัสดีครับ <laughs> มาเมื่อวาน ยังไปน่านก่อน ไปเที่ยวน่านก่อน ไปหมดนี่เลย <laughs> ไปหาปู่ ก็ เมื่อคืนกลัวออกลูกตี 2:30เพราะผมเพิ่งกลับมาตอนเช้า รอเอาลก <laughs> ต้มไปแล้วเดี๋ยวกลับมากิน เดี๋ยวเราจะพาพ่อไปหาพ่อ งงไหมพาผมมาหาพ่อแล้วนะ แล้วคราวนี้ผมจะพาพ่อไปหาพ่ออีกที <laughs> ก็คือไปหาปู่นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราไปจังหวัดน่านกันนะครับ ไปหาอาไปหาปู่นะครับ ผม happy ครับสุดๆเลย เพราะว่าดีใจเห็นพ่อมีความสุขแล้วก็ อิ่มใจแบบดีใจสุดๆนี่ ให้พี่ขับ เมื่อคืนพ่อยังไม่ได้นอนเลย <laughs> เมื่อคืนยังไม่ได้นอนเลย กว่าจะกินคุยกันไปเที่ยงคืนอ่ะโอ้โหง่วงนะ นี่พี่ขับ ไปทางฟักท่านะครับ เอาของฝากใส่หลังรถเพียบเลย นะครับ ก็ถ่ายไปด้วยเนาะ แล้วก็มีพี่ๆน้องๆนะครับ บางทีต้องเข้าใจภาษาเพื่อไอ้ท้องที่ด้วย ภาษาถิ่นนะครับ อาจจะเรียกไม่เหมือนชาวบ้าน อาจจะบางทีไม่เคยฟังนะครับ เดี๋ยวเราจะขับตามกันไป เนี่ยจริงภาษากลางจะเป็นยุ้งข้าวใช่ไหมบ้านผมมันเป็นเล้าไงเขาเรียกเล้าข้าว เดี๋ยวไปถามพ่ออีกที เล้าข้าวนี่ เป็นอย่างนี้ บางทีอีพออีแม่ฟังดูเหมือน มันไม่สุภาพมันเหมือนไม่ใช่ใช่ไหมเรียกอีได้ไง มันไม่ได้ว่าหยาบคายนะครับ ถ้าเป็นท้องถิ่นเนี่ยทุกคนก็ตอนเด็กผมเกิดมาผมก็เรียก ร้องเรียกหาแม่อย่างเงี้ย อีพออีแม่จะพูดอย่างนี้จริงๆนะอีพอก็พ่อไม่ใช่คุณพ่อนะก็ว่าอีพออีแม่ อีแม่ไปทางใดเนี่ยถามหาแม่อย่างเงี้ยถามกับพ่ออย่างเงี้ยเป็นภาษาท้องที่ เป็นภาษาพื้นถิ่นนะครับ ท้องถิ่นนะครับ ผมพูดผิดพูดถูกบ้างก็ต้องขออภัยเดี๋ยวเราจะขับรถตามกันไปนะครับไป เจอกันไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวค่อยอัพคลิปเนาะอันนี้ก็เป็น EP ที่3ละนะครับ เดี๋ยวพา พ่อไปหาปู่โอเคครับผม อ่ะเราแวะเติมน้ำมันนะครับ พ่อต้องเติมน้ำมัน นี่อันนี้ก็เป็นสหกรณ์นะฮะ ของฝาก เอาถ่านไปให้ปู่ด้วยมะขาม ถ่ายนี่ถ่ายวิดีโอเลย มะขาม ถ่านเดี๋ยวจะเอาถ่านให้ปู่ โอเคเดี๋ยวเราไปกันต่อ เติมนี่เขาจะได้แต้มแล้วก็เหมือนจะเป็นแลกส่วนลดอะไรสักอย่างประมาณนี้ครับที่ สหกรณ์อันนี้ก็เป็น ที่บ้านเซี่ยวนะครับบ้านเซี่ยว นะฮะ อากาศดีครับตอนเช้าอากาศดีมากนะฮะแต่ผมรู้สึกนอนยังไม่อิ่มเขาตื่นตั้งแต่ตี 4:30นะแม่ตื่นตี 4:30มาหุงข้าว <laughs> ผมตื่นมาฉี่ <laughs> โอเคครับเดี๋ยวเราไปต่อนะฮะ แล้วก็ยังไม่กินข้าวแล้วเนี่ยแต่ต้มลกวัวแล้วเดี๋ยวกลับมากินนะครับ พ่อรีบไปหาปู่นะครับ ไปครับไปกันต่อเลย อ่ะตอนนี้เราก็อยู่ที่ตลาดอำเภอฟากท่านะเป็นตลาดสดนะครับ มาแวะกินข้าวรองท้องกันก่อนนะฮะ <laughs> ก็ต้องเอาเลยเอาเลย มัน ผมจะบอกพี่ยังไงบางทีมันฟังดูเหมือนไม่สุภาพนะแต่ว่ามันไม่มีอะไรนะคือเป็นคำพูดท้องถิ่นนะพี่ต้องเข้าใจด้วยนะเป็นภาษาบ้านพื้นบ้านอย่างเงี้ย เราคุยผมไม่ได้คุยสร้างภาพแบบคุณพ่อครับอย่างเงี้ยไม่มีเราคุยกันอย่างนี้จริงๆพ่อกินอะไร
ฟ้าอะไร
พ่ออะไร
พ่อเอานะ พอแล้วเหรอ
เอาแล้ว
ข้าวเหนียวกี่ห่อมีแล้วเข้า
เอามี
พ่อกุ้งมาปะน่ะ
เออ
เข้ามาแล้ว
เอออย่างคำว่าเออเนี่ยผมนึกได้นะเออก็คือว่า เออใช่อะไรเงี้ยมันไม่ใช่ว่าเออไม่สุภาพอะไรเงี้ยครับ อ่า ลองเข้าใจนะเออเดี๋ยวบางคนไม่เข้าใจทำไมพูดอย่างนี้ทำไม ไม่พูดเพราะทำไมพูดอย่างนั้นอะไรเงี้ยทำไมเป็นอย่างนี้อะไรเงี้ย เพราะไอ้ยุงข้าวบ้านเราเรียกเล้าข้าวเขาบอกเราเขาเขาบอกเนี่ยภาษาบ้านพื้นบ้านมันเล้าข้าว <laughs> ไม่ใช่ยุงข้าวถ้ายุงก็คือภาษากลางใช่ไหมแต่บ้านผมเรียกเล้าข้าว เรียกหมดอะเล้าเล้าก็เล้าอะ <laughs> เล้าหมดเลย <laughs> เป็นอย่างนี้จริงๆนะ เออ แล้วก็อะไรกัน ตอนเด็กเนาะ ตอนเด็กผมก็เรียกอีพออีแม่ พ่อ ตอนเด็กเคยเรียกอีฮออีแม่ครับวะ เนี่ย <laughs> มันก็ไม่ได้ไม่สุภาพใช่ไหมมันเป็นคำพื้นบ้านเนาะอีฮออีแม่ <laughs> เออภาษาพื้นบ้านเนาะของเราเนาะ เออ เขาเรียกภาษาอะไรลาวเลย ลาวอะไร แถวแถวเนี้ยน้ำปาดฟักท่า ลาวน้ำปาดลาวเลยลาวฟักท่าเขาจะพูดกันอย่างนี้นะครับลาว ถ้าคนที่เคยอยู่แถวเนี้ยหรือพื้นบ้านหรือ เอาไม่กินกาแฟเหรอ น่ากาแฟน่ะ โอเคแม่เดินไปซื้อนะเดี๋ยวป้าขับรถไป โอเคนะครับก็เนี่ยมันเป็นอย่างนี้นะครับก็คือเป็นภาษาท้องถิ่นนะต้อง ผมต้องอธิบายให้เข้าใจไง <laughs> นะครับเออประมาณนั้นเออ <laughs> แล้วก็เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเข้าไปไปอย่าไป อย่าไป อย่าไป อ่ะเราแวะซื้อกาแฟกันอีกนะครับเพราะว่าต้องกินกาแฟแล้วก็ตรงนี้ก็คือตรง โรงเรียนรฟทนะครับรฟทก็คือโรงเรียนฟากท่าวิทยาคมนะครับกับโรงพยาบาลฟากท่าวิทยาคมวัดโพชัยนะครับก็อยู่ในนี้นะครับ นี่ โอ้ นึกถึงวันนี้ผมเคยมาครั้งหนึ่งเป็นงานศพของพี่พูดแล้วขนลุกพี่ดู พี่ที่คือคุยกันน้อยมากเป็นน้องพี่สาว ผมจะอธิบายยังไงผมอธิบายไม่ถูกแต่ว่า คือมันได้ใจกันนะพี่คนเราอ่ะมันไม่ต้องพูดไม่ต้องตอนเนี้ยในเฟซอ่ะเขายังเป็นเพื่อนกันอยู่ผมไม่ลบแต่คนอื่นผมลบ <laughs> เพื่อนผมน้อยนะ แต่พี่คนเนี้ยโอ้โห มันได้ใจอ่ะมันพูดไม่ถูกอ่ะมันไม่ต้องพูดกันอ่ะมองตาโอเคแล้วอ่ะ อันเนี้ยผม happy มากพี่เขาก็ไปสบายแล้ว จู่ๆก็ เข้าโรงพยาบาลอ่ะ แล้วแกก็เสียเลยอ่ะงง แกบอกแกปวดหัวมากๆเขาก็งงเป็นอะไรไม่รู้อ่ะ เข้าโรงพยาบาลแล้วก็สักพักก็โดนผ่าต้องผ่าสมองผ่าสมองเสร็จเรียบร้อยเลย พูดแล้วเศร้านะครับอันนี้คือเรื่องจริงนะครับ แล้วผมจะบอกว่า คือน้องๆนะไม่ใช่ว่าพี่ๆน้องๆแหละ อย่างที่ผมมาเป็นลูกผู้ชายเนาะมันบางทีมันอย่างที่ผมเคยบอกอ่ะผมกอดพ่อผมดีใจอ่ะ กอดได้กอดเลยนะน้องๆนะ มันผมไม่บอกพี่ๆบอกน้องๆดีกว่าเพราะเราไม่รู้ไงคือเราเสียแม่ไปเราก็เนี่ย คือเราก็ มาคิดได้ไง ตอนเด็กเหมือนที่ผมเล่าให้ น้องๆพี่ๆฟังนะผมเป็นอย่างนี้ผมขโมยเงินผมเกเรผมดื้ออย่างเงี้ยมันเป็นอย่างนั้นนะครับอันนั้นคือเรื่องจริงนะผมบอกเลยนะครับ แต่ว่าเราไม่รู้ไงตอนเด็กมันก็ดื้อตามภาษาเด็ก นะเป็นเด็กเกเรไม่รู้จักผิดชอบชั่วดีพ่อแม่บอกก็ไม่ฟังอันนี้คือเรื่องจริงแต่พอโตมาเนี่ยเอาละประสบการณ์หรือหลายๆอย่างมันก็จะสอนเราเราก็จะคิดได้นะอยู่ที่แต่ละคนคิดได้เมื่อไหร่นะครับอันนี้น้องๆนะไม่ได้บอกพี่ๆ <laughs> บอกน้องๆดีกว่า นะ อะไรที่พ่อแม่เนี่ยสำคัญมากผมบอกเลย นะมันเหมือนมันกลับมาไม่ได้เวลามันย้อนไม่ได้อย่างผมเนี่ยเผลอไปเดียวเฮ้ยมันวโตแล้วว่ะ มันไม่ได้เป็นวัยรุ่นแล้วว่ะมันเป็นวัยทำงานเป็นหัวหน้าครอบครัวนะมันมีแบกภาระมันไม่สนุกเหมือนแต่ก่อนนะมันมีแต่เรื่องเครียดนะอันนี้คือเรื่องจริง นะครับทุกวันเนี่ย ต้องเครียดแล้วเครียดหาเงินพี่เอ้ย เนาะน้องๆ <laughs> น้องๆ นี่มาละ เอาไปซื้อ อันนี้คุยกันไปด้วยรอกาแฟ ก็คุยสัพเพเหระนะตามสไตล์ผมแหละ <laughs> ตามสไตล์ผมนะ เดี๋ยวถามพ่อเดี๋ยวผมถามพ่อให้ตอนเด็กผมดื้อไหม นี่เดี๋ยวสัมภาษณ์กันสดๆ เอาระดับเครื่องใหม่ไม่เปิดแอร์ไหมพ่อ นี่ก็เป็นพี่ชายนะครับ38แล้วเมื่อวาน พ่อตาวันที่20วันเกิดพ่อตาอันนี้เกิด18 <laughs> พี่ชายนะครับ นี่เดี๋ยวกินข้าวกันพ่อผมเป็นคนง่ายๆเดี๋ยวถามสัมภาษณ์พ่อตอนเด็กดื้อไหม นี่ แซบบอ แซบบอ <laughs> ถ่ายด้วย <laughs> กินข้าว
แซ่บแล้ว กินข้าวน้ำรส
กินข้าวไปด้วยสัมภาษณ์ไปด้วยตอนเด็กไอ้คอยดื้อบอ
ดื้ออยู่
ดื้ออยู่เนี่ยเห็นไหมเคยขโมยตังค์พ่อไหม
ไม่เคย
เฮ้ยเคยไหม
ไม่เคยไม่เคย
ไม่เคยเหรอ
อืม
ไปโรงเรียนต้องไปไล่ไหมเคยไปไล่ไหม
ไล่อยู่
ไล่อยู่
ดื้อ
<laughs> ดื้อ <laughs> จำพ่อจำได้ไอเอาก้อนหินขว้างหรือเอาหนังกระติกดีดนะ
เอา
ตอนอนุบาลเนาะ
เออ เอาก้อนดิน
เอาก้อนดินขว้างไม่ไปโรงเรียน <laughs> ดื้อแล้วเด็กดื้อเนาะโตมาดีขึ้นยัง
โตมาก็ดี
ใช้ได้แล้ว
ดี ใช้ได้เนาะโตมาใช้ได้พ่อชมแล้ว
พอชมแล้ว เออโตมาแล้วใช้ได้
<laughs> โตมาใช้ได้
ให้ก่อน
<laughs>
ให้ก่อนดีทีหลัง
หายก่อนดีทีหลัง <laughs> แปลว่าร้ายก่อนก็คือเกเรไม่ดีดื้อก่อนแล้วค่อยดีทีหลัง <laughs> อันนี้ก็เป็นภาษาพื้นบ้านหายก่อนนะครับ สงสัยพ่อจะจับไม่ได้ว่าผมแอบขโมยตังค์แต่ไอ้เรื่องไม่ไปโรงเรียนอ่ะอันนั้นแหละ ก็อย่างว่าเนาะเราดื้อตอนเด็กอ่ะ มันขี้เกียจไปอ่ะพ่อก็เอาก้อนหินไล่ขว้างบอกไปไปเรียนหนังสืออะไรอย่างเงี้ย <laughs> ไม่ชอบเรียน นะเป็นคนนอกกรอบอะพี่เราเป็นคนนอกกรอบ นะ แล้วเมื่อกี้อะไรนะผมก็ลืมละคุยกันแป๊บเดียว ลืมแล้วเห็นไหมผมเป็นคนลืมเร็ว นะครับขี้ลืม นะ ก็ดีครับทำพ่อยิ้มทำพ่อ happy เนี่ยผมก็ดีใจแล้วแต่ว่าอยากให้ดีกว่านั้นก็คือเราอยากเลี้ยงพ่อให้ได้แหละ แต่พ่อสบายไม่ต้องทำงานเนี่ยผมว่าหลายคนก็คงอยากจะเป็นอย่างนั้น นะแล้วก็อีกอย่างผมกลัวอย่างเดียวกลัวว่าแก่ไปเนี่ยเราจะดูแลพ่อไม่ได้ <laughs> แค่นั้นเองอันนี้ที่ผมกลัวมากนะ <sighs> มันเป็นเรื่องอนาคตเนาะทำให้ดีสุดอะ แต่ก็ดีนะเหมือนที่พ่อบอกเลย <laughs> หายก่อนดีทีหลัง <laughs> หายก็คือแปลว่าร้ายอ่ะร้ายเป็นร้ายร้ายอ่ะ หายอันนี้คือภาษาท้องถิ่นนะให้หายหายก่อนหาย ผมก็นึกขึ้นได้นะภาษาบ้านเราหาย <laughs> แล้วอะไรอีกนะที่ผมลืมแล้วพ่อบอกอะไรนะ ผมก็จำไม่ได้เนี่ย ดื้อเด็กตอนเด็กดื้อเห็นไหม ดื้อก่อนแต่โตมาก็ดีละนะหายก่อนดีทีหลังนั่นแหละ เหมือนคนแล้วแต่ครูอย่างที่ผมบอก เราคิดได้เมื่อไหร่แค่นั้นเอง โตมามันก็คิดได้เองแหละ เนาะตอนเด็กมันดื้อวัยรุ่นมันฟังพ่อแม่ที่ไหนมันฟังเพื่อน นะไปเที่ยวเพื่อนอยากเจอเพื่อนนะ มาแรกๆนี่ผมไม่อยู่บ้านหรอกผมไปนู่นหาเพื่อน ไปไหนมาก็ถึงบ้านปุ๊บเอาเสื้อผ้าวาง วิ่งหาเพื่อนเที่ยวหาเพื่อนคิดถึงเพื่อน นี่เป็นอย่างนั้นทุกวันนี้ไปที่ไหนอะถามเพื่อนดิเพื่อนยังไม่เคยเจอผมเลยผมอยู่แต่บ้าน <laughs> อุกอยู่แต่บ้านอุกคำนี้คำหนึ่งอุกอุกก็คือ เหมือน อุกอุกก็คือไม่ไปไหนอะอยู่กับที่อะอุกอะไรเงี้ย <laughs> ได้ภาษาใหม่นะพูดไปก็ได้ภาษาด้วยนะอุก นะอุก อุกอยู่แต่บ้านเพื่อนชวนไปมาเจอหน่อยไม่ไปอาย อ้วน <laughs> อายเพื่อน <laughs> แล้วเรา ไม่ไปไหนจริงๆนะครับอยู่แต่บ้านน่ะผมก็งงตัวเองเหมือนกันกลายเป็นคนโลกส่วนตัวสูงเลยเหมือนที่พี่เห็นนะ ระหว่างรอกาแฟเราก็คุยสัพเพเหระนะอันนี้ EP 3เนาะเดี๋ยว EP 4เนี่ยไปเจอกันที่บ้านปู่เดี๋ยวให้ดูว่าปู่เป็นยังไง นะครับ เมื่อกี้พ่อจับผมไม่ได้แน่เลยว่าผมขโมยเงิน <laughs> ตังเยอะแต่ก่อนตังเยอะพ่อเอาไว้ในถุงเสื้อบ้างอะไรเงี้ย ผมก็ที่เรียกที่แต่ก่อนชอบเล่นประทัดไง ซื้อให้เพื่อนจุดเล่น รวยแต่ก่อนรวย เขาเรียกแต่พ่อเลี้ยงว่างั้นพ่อเลี้ยงจริงๆด้วยแม่เสียไปพ่อก็เลี้ยงเลย <laughs> ไม่ใช่นะครับแต่ก่อนล่ำซำนะแรกๆเลยหลังๆมาไม่แล้ว <laughs> พอมีพอกินไม่รวยครับ แล้วก็ถามว่าจนไหมก็เกือบจนน่ะ <laughs> แต่ยังดีที่เนี่ยพ่อเป็นคนขยัน ไม่ต้องกลัวอดตายเลย นะครับพ่อเมื่อคืนนี้สุดยอดมากเลยนะ ผมก็เป็นห่วงกันเนาะพ่อก็ ไปเฝ้า วัวออกลูกอะไป ตี 2:30อะ เดี๋ยวป่านนี้ยังไม่ได้นอนเลย ตี 2:30อะ กว่าจะได้ ลกมาแล้วลกก็ต้มรออยู่ที่บ้านแล้วค่อยกลับมากินว่างั้นเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูอีกที นะฮะ นี่ก็เป็นการพูดกันสดๆนะครับพูดไปเรื่อยเปื่อยสัพเพเหระเนาะ ถ้าใครไม่ชอบก็เลื่อนผ่านได้เลยเด้ออย่าไปว่ากัน <laughs> เลื่อนผ่านไปเลยมีครับผมเห็นคอมเมนต์อยู่ นะผมบอกโอ้ยถ้าพี่กลัวผมหลอกหรือว่า ไม่ชอบใจไม่ถูกใจพี่กดบล็อกช่องผมได้เลยนะผมจะขอบคุณมากๆอันนี้เรื่องจริงนะ ผมก็บอกเขาอยู่ นะ ไม่ว่าด้วยให้กดบล็อกช่องผมได้เลยผมดีใจด้วย <laughs> นี่ แฟนผมก็ห่วงไอ้ลูกไอ้ข้าวปั้น ต้องคอยพาเยี่ยวพา ฉี่ อ่ะตอนนี้ก็ 15 นาทีแล้วนะครับบรรยากาศดีครับก็บรรยากาศชนบทนะต้องเรียกว่าชนบท นะ ก็ ไม่มีอะไรมาส่งลูกไม่ได้มาส่งลูกก็ นั่งรถมาเรียน ต่างคนก็พอสายๆก็ไปละไปไล่ไปสวนกันละ นะเมื่อคืนน่ะ 4:30ตื่น มาหุงข้าวอ่ะแม่ พ่อก็ เพิ่งกลับมา <laughs> ผมก็โอ้ ยอดนั้นเนี่ยนอนก็ไม่ได้นอน นะ หุงข้าวแต่เช้า จริงๆเนี่ยตอนผมเด็กเขาก็ไปกันละผมก็ตื่นมาก็ไม่เห็นละเนี่ย ติดสบายเลยแต่เด็กมันเลยกลายเป็นงี้ไง ตอนเด็กไม่ลำบากอ่ะ ตอนนี้ทำอะไรไม่เป็นเลยเห็นไหม หุงข้าวเป็นไหม ไม่เป็นนะแต่รู้วิธีทำอยู่แต่ว่ากลัวทำไม่ถูกแค่นั้นเองรู้วิธีทำอยู่ นะ ก่อไฟติดเนี่ยก็สุดยอดละผมอะ <laughs> จริงก่อไฟติดเนี่ยสุดยอดละ ทอดไข่ ทอดไข่คือตอนเด็กเนี่ยตื่นมาแม่ก็ ทำกับข้าวให้กินละแล้วก็ไปเรียนอะไรเงี้ย ถ้าไม่ไปเรียนนี่โดนพ่อละพ่อจะเล่น <laughs> ผมโอ้ยผมรักพ่อพี่พ่อผมเป็นไอดอลเลยแกเป็นแบบอย่าง ดีมาก นะ นี่ก็ดีใจนะได้พาพ่อไปหาพ่อก็คือไปหาปู่นั่นเอง นะครับก็ปู่ก็แก่แล้วนะ จำปู่กับย่าก็จำอะไรไม่ได้แล้ว อาเนี่ยโอ้โหเป็นผู้มีพระคุณเดี๋ยวเล่าให้ฟัง EP 3เป็นผู้มีพระคุณยังไงนะครับ ไปเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไป เจอกันที่น่านกับ EP ที่ 4 นะครับ พูดผิดพูดถูกไงต้องขออภัยนะสมองผมเป็นอย่างนี้แหละต้องเข้าใจนะ <laughs> โอเคนะครับเดี๋ยวไปเจอกันที่ นาหมื่นนะถ้าจะไม่ผิดนาหมื่นจังหวัดน่าน โอเคครับ